สวัสดีค่ะ ชัยบูรณ์ฟาร์มมาแล้วค่ะ วันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตการจัดส่งติดตั้งให้กับลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อันนี้ถ่ายก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะคะ ลูกค้ารับเป็น สี่แผงสามช่องจ้า ใส่แม่พันธุ์ได้สามตัวนะคะ
ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
เราก็จัดการรื้อคอกให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียวไม่มีผู้ชายนะคะ คุณแม่ท่านอยู่คนเดียวจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะ สามช่องแม่พันธุ์ก๊อกน้ำรางอาหารพร้อมติดตั้งเรียบร้อยติดตั้งฟรีนะคะลูกค้า เหล็กหกหุ่นทุกเส้นจ้า ตอนแรกคุณแม่แกรับกรงคลอดตั้งพื้นก่อนนะคะ ไปใช้สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ท้องได้สองเดือนจะเข้าเดือนที่สามจ้ะ แกเอาไปใช้ก่อน เพราะว่าคุณแม่บอกว่าหมูแกตัวนี้ค่อนข้างจะดื้อค่ะ ทำพังคอกมันพังจ้ะ ก็เลยเอากรงตั้งพื้นมาก่อน ก็แกก็จะย้าย
อีกหนึ่งตัว
เข้าไปอยู่ในซองยืนนะคะเพราะว่าแม่พันธุ์กี่วันนี้ก็จะเข้ามาอยู่กรงคลอดแบบตั้งพื้นของเขาแล้วจ้ะ
ที่ใกล้จะคลอดในอีกไม่
สำหรับกรงคลอดตั้งพื้น ชุดละ สามพันห้าร้อย บาทจ้า ยาว สองเมตรสามสิบ ค่ะ กว้าง เจ็ดสิบ หรือว่าลูกค้าอยากได้แคบ หรืออยากได้กว้างกว่านี้ หกสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบ อยู่ที่ขนาดแม่พันธุ์นะคะ สามารถพูดคุยหรือสอบถามได้ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ พร้อมเปิดรับออเดอร์ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายบรรยากาศแต่ละพื้นที่ในการติดตั้งหรือว่าบรรยากาศคอกหมูแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดให้กับลูกค้าทาง YouTube ได้รับชมจ้า ว่าเหมือนกับของเราหรือเปล่าเนาะ หรือว่าใกล้เคียงกับของเราบ่
เค
แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า งบน้อยงบมาก หรือว่าพื้นที่จำกัดเราก็ทำให้ได้จ้า สำหรับคุณพ่อที่อำเภอหนองเรือ พื้นที่ก็ค่อนข้างจะจำกัดค่ะ ทางร้านของเราก็เลยติดตั้งให้แบบนี้ ให้คุณพ่อก่ออิฐตรงกลางเพื่อที่จะได้ทำเป็นคอกคลอดสองคอกจ้ะ และต่อมาที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ จังหวัดขอนแก่น ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงค่ะที่รับกรงคลอดแบบตั้งพื้นไปใช้นะคะ เราก็จัดส่งพร้อมติดตั้งเด้อจ้ากรงละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า ครบชุดพร้อมใช้เลย ประตูถอดได้ ดึงออกได้สะดวกสบาย ติดตั้งต่อน้ำเขาอยู่ได้เลยจ้า ตอนแรกคอกของลูกค้าก็เป็นคอกขุนก่อน แล้วเราก็ได้ทำการย้ายหมูให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าประจำค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่น ตอนแรกคุณแม่รับกรงคลอดคาดน้ำเงินนะคะ เหล็กประปา สั่งทำเป็นพิเศษค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งทำได้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบใดจ้า และกรงที่คุณแม่สั่งวันนี้คือกรงข้างหลังจ้า เหล็กประปาคาดเหลือง ก๊อกน้ำรางอาหารครบชุดพร้อมใช้ประตูถอดได้ สะดวกสบายค่ะลูกค้า สามพันห้าร้อย บาท ทางร้านของเราก็มีเตียงคลอดด้วยนะคะ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท ใครสนใจ หรือว่าจั่งใดก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้จ้า ที่ชัยบูรณ์ฟาร์มนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่สนใจแล้วก็โทรเข้ามาสั่งจองกับที่ร้านของเราค่ะ ขอบคุณค่ะพร้อมจัดส่งลูกค้าสนใจติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะคะ ศูนย์เก้าสาม สองสองเก้า หนึ่งสองเจ็ดสอง ค่ะ เตียงคลอดเหล็ก แข็งแรงทนทานจะสวยงามค่ะลูกค้า ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ